ขอขอเป็นคำว่าแบ่งปันนะครับจาก เอ่อหัวข้อนะครับที่เขียนไว้ว่า วางใจแล้วได้อะไรเราจะได้อะไรนะครับ <coughs> ข้อพระคัมภีร์นะครับก็ตั้งแต่ยอห์นบทที่สามนะครับ บทที่สามข้อที่สิบห้า เอาสิบหกนะครับแค่สองข้อก็พอนะครับ เราจะอธิษฐานก่อนนะครับขอบคุณพระเจ้าสาธุการในพระเจ้าพระบิดา ขอถ้อยคำที่มาจากพระองค์เจ้า ทรงมาถึงพวกเราทั้งหลายพระเจ้าที่เราเข้ามาอยู่ร่วมกันที่เราจะโมทนาขอบคุณพระเจ้าที่เราจะร่วมฟัง พระคำที่มาจากพระองค์เจ้าโดยผ่านทางข้าพระองค์เจ้าขอให้มาจากพระองค์เจ้าเสียงนี้มาจากพระองค์เจ้าปากก็นี้มาจากพระองค์เจ้า เราขอการ โน้มใจที่จะโมทนาและขอบคุณเราขอบคุณพระองค์ในพระนามพระเยซูเจ้านะครับ หัวข้อนะครับที่อ่านไปเมื่อกี้นะครับ วางใจแล้วเรา ได้อะไรนะครับ บทยอห์นบทที่สามข้อที่สิบห้านะครับ พระคัมภีร์เขียนไว้ว่าเพื่อทุกคนที่วางใจในพระองค์จะได้ชีวิตนิรันดร์ นะครับ เรา อ่านพระคัมภีร์ข้อนี้มา ยี่สิบปีสามสิบปีนะครับ เราอ่านกันบ่อยมากนะครับ แต่เรามีความมั่นใจแค่ไหนนะครับว่าเราจะถึงเราจะถึงแผ่นดินที่พระองค์บอกว่าเป็นชีวิตนิรันดร์แผ่นดินที่เราจะนิรันดร์นะครับ เรา ทุกวันนี้นะครับเราสารวนนะครับกับ เอ่อ เรื่องนานาประการเรื่อง การงานการเงินชีวิตตัวเองการเจ็บป่วยการเป็นไข้นะครับ แล้ว การที่เราจะ เข้ามาหาพระเจ้า ก็ห่างออกไปอีกนะครับ ถ้าเราได้เข้ามาอย่างอย่างนี้นะครับอย่างที่เราได้เข้ามานะครับเราเข้ามาอธิษฐานร่วมกัน โมทนาร่วมกันนมัสการร่วมกัน แล้วเรา มารวมพลังกัน ตั้งใจที่จะนมัสการร่วมกันอธิษฐานร่วมกันกลายเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกันสำคัญมากครับ นะครับ เพื่อทุกคนที่วางใจในพระองค์จะได้รับชีวิตนิรันดร์เมื่อเราอธิษฐานแล้ว การวางใจเรา ก็ต้อง ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ การวางใจ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เนี่ย เราต้องเอ่อ เชื่อมั่น แล้วก็เขาเรียกอะไรนะความความความเป็น ศรัทธาเนี่ย คำว่าศรัทธาเนี่ยที่เราศรัทธาคือศรัทธาในพระเยซูศรัทธาในพระเจ้า ว่าพระองค์สู่ทรงอยู่กับเราแน่นอนองค์อยู่ข้างกายเราไม่เคยทิ้งเรานะครับ แม้กระทั่งเราทำงาน นะครับเราขับรถเราทำงานเราล้างถ้วยชามเราเราเสิร์ฟโต๊ะเราเดินอยู่บนโต๊ะเรา บริการลูกค้า พระเจ้าอยู่กับเราครับเพื่อความมั่นใจในการที่เราจะถือพาลูกค้าถ้าเกิดมีการหกเนี่ยมันก็ ทำให้เกิดการผิดพลาดได้ นะครับแต่เมื่อเรามั่นใจว่าเราจะเสิร์ฟไปถึงโต๊ะลูกค้าโดยที่เราไม่ล้มไม่สะดุด มันจะเป็นส่วนสำคัญนะครับที่เรา มีใจ มีทางเพราะว่าพระเจ้าอยู่กับเรานะครับ นะครับ เหมือนแล้วก็ข้อพระคัมภีร์บท ที่สามข้อที่สิบหก ที่เขียนไว้ว่า เพราะว่าพระเจ้าทรงรักโลก จนได้ทรงประทานพระบุตรองค์เดียว ของพระองค์เพื่อทุกคนที่วางใจในพระองค์ ในพระบุตรนั้นจะไม่พินาศและ จะมีชีวิตนิรันดร์นะครับ ก็ขอ เอ่อแบ่งปันข้อนี้นะครับ นิรันดร์ ได้อย่างไร วางใจจริง ไหมนะครับผมขอแยกเป็นข้อๆนะครับ จะนิรันดร์ได้อย่างไรและคุณวางใจจริงไหม นะครับ แล้วก็ เอ่อ ยัง เรายังวิตกและกังวลอยู่ไหม นะครับ อ่านพระคัมภีร์อ่านได้ครับแต่ใจของเรานะครับ ร้อยเปอร์เซ็นต์ไหม นะครับการวางใจเราวางใจไหมนะครับ แล้วก็ เอ่อ เรายังวิตกกังวลอยู่ไหมนะครับ มนุษย์เรานะครับพูดอะไร หรืออธิษฐานอะไร ก็ยังไม่แน่ใจเลยนะครับบางคนยังเอออธิษฐานไป จะได้เรื่องไหมเนี่ยจะเกิดผลไหมนะครับ ในเมื่อนะครับ เราเชื่อมั่นนะครับคนที่ สำคัญตรงที่ว่าเราตีสนิทกับพระเจ้าแค่ไหนนะครับ เรารู้จักพระเจ้าของเราแค่ไหนนะครับ พระองค์รู้ทุกสิ่งนะครับทุกอย่าง ไม่ว่าความคิด ของมนุษย์นะครับ ตั้งแต่มนุษย์ หรือเรา ที่ยังไม่ได้รู้จักพระเจ้ายังไม่ได้เกิดมาด้วยนะครับพระองค์ทรงรู้ทั้งหมดนะครับนะครับ ก็ขอให้พี่น้อง เชื่อมั่นนะครับ เชื่อมั่นแล้วภาษาไทยอีกมุมหนึ่งเขาเรียกอะไรนะคำว่าศรัทธา นะครับ คุณเชื่อมั่นพระเจ้า ร้อยเปอร์เซ็นต์คุณศรัทธาพระเจ้าร้อยเปอร์เซ็นต์คุณรักพระเจ้าร้อยเปอร์เซ็นต์คุณไว้ใจพระเจ้าร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับ มนุษย์นะครับอย่าไปหวังนะครับ เราหวังแต่พระเจ้าอย่างเดียว นะครับ มนุษย์พูดคุยได้ อะไรได้หมดครับ พระเจ้าแน่นอนที่สุดนะครับนะครับ แล้วก็ผมจะมาข้อย่อยข้อที่สองนะครับ เราต้องวางใจในพระเยซู เราให้พระองค์ กระทำแล้วนะครับหรืออธิษฐาน ขอให้พระองค์ เป็นเจ้านายของเราในชีวิตของเรานะครับทุกอย่างสำเร็จได้ด้วยพระองค์ บางคนนะครับแม้กระทั่งผมเองนะครับ ยี่สิบปี นะครับก็เคยประสบแบบนี้ครับอธิษฐานไปแล้ว วางใจกับพระเจ้าแล้ว แต่พอมามุมอีกมุมหนึ่ง ขวาเรา มันมีมันมีมันมี ที่ใส่ใส่ความคิดเรา เฮ้ยที่อธิษฐานไปอ่ะมันจะสำเร็จเลย ซ้ายบอกสำเร็จสิขวาบอกจะสำเร็จเลยนะครับ นี่คือตัวอย่างนะครับ ว่าเวลาเราอธิษฐานแต่ละครั้ง เราเชื่อมั่นแค่ไหน เราวางใจแค่ไหนนะครับ เพราะอะไรรู้ไหมครับ หนึ่ง เราขาดการอธิษฐาน ความเชื่อมั่นและความศรัทธา เลยไม่เต็ม ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ เราต้องวางใจในพระเยซูคริสต์และเราให้พระองค์ <coughs> กระทำแผนการทุกอย่างที่เราอธิษฐาน นะครับและเชื่อมั่น ว่าพระองค์ทรงอยู่กับเรา นะครับ พระองค์ทรงเป็นจอมเจ้านายของเรานะครับพระองค์เป็นเจ้าชีวิตของเรานะครับทุกอย่างทุกสิ่งนะครับ สำเร็จได้ด้วยพระองค์นะครับ ก็ขอบคุณพระเจ้านะครับวันนี้ที่ พี่น้องนะครับได้เปิดโอกาสนะครับให้ผมนะครับได้เข้าเข้ามาแบ่งปันหนุนจิตชูใจนะครับเอาแค่สองข้อนะครับ สาม ยอห์นบทที่สามข้อที่สิบห้าข้อที่สิบหกสองข้อพอนะครับ ให้ไป ให้พี่น้องนะครับ ไปคิดแค่ข้อเดียวนะครับบทที่สามข้อที่สิบห้า ข้อที่สิบหกเนี่ยพี่น้องอ่านและท่องกันมาตลอดนะครับให้ไปให้ไปขยี้ข้อนี้ให้ได้นะครับว่า สิบห้าเนี่ย เขาพูดถึงอะไร เพื่อทุกคนที่วางใจในพระองค์จะได้ชีวิตนิรันดร์และมีการวงเล็บไว้ด้วยนะครับว่า คุณเชื่อมั่นแค่ไหน ที่คุณต้องการชีวิตนิรันดร์ ก็ไปคิดเอานะครับ เราจะได้ชีวิตนิรันดร์ได้อย่างไร คุณไป question mark ไว้เลยนะครับไว้ที่ท้ายเลยครับว่า เราจะได้ชีวิตนิรันดร์ได้อย่างไรนะครับ ความเชื่อความรักความศรัทธาความตั้งใจความที่เราจะจดจ่อและเราจะเฝ้าอยู่กับพระองค์การรอคอยพระองค์นะครับ ก็ขอหนุนจิตชูใจพี่น้องเพียงแค่นี้นะครับและไป ไป question mark ไว้นะครับที่ข้อสิบห้า สามสิบห้านะครับยอห์นนะครับว่าที่อาจารย์พรชัยแบ่งปันหนุนจิตชูใจปัน ไปนะครับ จะเป็นอย่างไรแล้วมาตอบคำตอบด้วยนะครับพระเจ้าอวยพรครับพระเจ้าอวยพรครับ